สมยกเร็วจังเลยฟุบโอ้โหตัวใหญ่ โอ้ตัวอะไร มีไฟครับมีไฟ นี่ฮะนี่ครับ ปีเลยนะครับนี่ ดูครับ ดูครับดูดูนี่ โอ้โห โอ้โห นี่ นี่ นี่ครับนี่ ดูครับดูดู โอ้โห แท้ครับของแท้ครับนี่ อันนี้ลงปลาคลองหลังบ้านนะครับนี่ มันมี ตะข่ายกั้นแล้วก็จะ ยกยอ มีทอดแหด้วย เนี่ยคลองหลังบ้าน ตัวนี้ก็ทำเป็น ที่สำหรับให้ปลาเข้ามาอยู่ คุณยายสมคุณยายสมโหนนอยู่ครับ <laughs> กำลังทำ เอฟ ซี แฟนต้า เอฟ ซี แฟนต้า น้ำหวานอ่ะ อันนี้มีทอดแหขึ้นมาแล้วมาแล้วนะครับมีแล้วนี่ ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วดูนะครับว่ามีปลาอะไร โอ้ เพียบเลยครับนี่ดู อู้ตะเพียนใหญ่ โอ้โห นี่ตัวเบลเลอร์เลยครับนี่นี่ดูดูดูนี่ โอ้โห นี่โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยทอดแหนะครับนี่ดูดิ เต็มข่ายไอ้เต็มแหเลยนี่ มันคล้ายๆปลา ปลากระบอกครับ นะฮะนี่โอ้โหปลาตะเพียนตัวเบลเลอร์เลยนี่ นี่ฮะนี่ ไซส์ประมาณโอ้ สองตัวโล นี่ฮะนี่เป็นคลองหลังบ้านนะฮะนี่แต่เวลา น้ำหลาก ก็จะเต็มคลองเลยนี่ลึกอยู่ ตอนนี้น้ำ ประมาณนี้ แหแล้วครับทอดแห รอลุ้นนะครับรอลุ้น
หวานหวานสองรอบมันยังไม่ได้ดูหนามเลย
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
โอ้ยติด หลายแท้เว้ย
รอลุ้นไม้ที่สองนะครับไปแล้วไม้สะเพียนปั๊บ โอ้โห รอชมรอชมรอชม
เดินไปด้วยเดินเอาตะกร้าไปด้วย เดินเดิน ช่วยแกะด้วย
อันนี้ทีเดียวเลยนะครับนี่มาทีเดียวเลยฮะนี่ได้ ครึ่งค่อนแผงเลย ตะเพียนตัวใหญ่มาด้วยนะครับ ไม้ที่สองนะครับไม้ที่สอง ไม้ที่สองน่าจะไว้ตัวทันนะฮะไม้ที่สอง <laughs> ไม้แรก อ๋อมีตัวอยู่ฮะแต่ก็ สูตรตัวแรกที่ ครั้งแรกนี่มาเต็ม แหเลยฮะนี่มีมีนะฮะนี่มีอยู่ ได้อยู่โอ้โห นี่ครับมี เขาเรียกปลามีสองตัวฮะนี่เฝ้าอยู่นี่ ฮะเป๊ปซี่กับแฟนต้า <laughs> รอกินปลาอยู่ครับนี่ เก็บกิ่งไม้ขึ้นก่อนนะครับกิ่งไม้ที่เอาลงไว้ เสร็จแล้วก็จะมียกยอทอดแห แล้วรอติดตามตอนต่อไปครับกำลัง นี่ฮะ คลองหลังบ้านเป็นคลองคลองลึกอยู่ฮะแต่ในน้ำมันแห้ง นะฮะ กิ่งไม้ที่เอาไว้ให้ปลามันเข้ามาหลบ ช่วงฤดูน้ำ หลากเสร็จพอน้ำแห้งก็จะเป็น นี่ฮะ ภาพรวม เป็นอย่างนี้รอดูนะครับรอดูยกยอกับทอดแหตอนต่อไป นั่นฮะกำลังใจสามตัวอยู่ริมคลองริม โน่นเลยครับโน่นโอ้โห รอนะครับรอรอ รอยกยอ เอามาแล้วครับมาแล้วครับโน่น โอ้โหมีตัวใหญ่ด้วยครับ กระโดดนะครับกระโดดดูปลากระโดดนะครับ อือหือ อือหือกระโดด โอ้โหโดดนะครับกายกรรม กายกรรมปลา มาอีกแล้วนะครับหนึ่งปากว้าบโอ้โห โอ้โหตัวเบลอเลยนะครับปรากฏนะเข้า โน่นฮะโน่นโน่นโน่น เข้าไปในเขาเรียกอะไรลอกเหรอ ลอกดักตรงโน้นนะฮะได้ปรากฏตัวใหญ่อยู่อันนี้ก็ตะเพียน ตะเพียนแล้วปลาอะไรเหมือนเหมือนปลากระบอกเขาเรียกปลาอะไรปลาปลาสร้อย คล้ายๆสร้อยนกเขาอะครับ
แย้งสีก่อนอ่ะ ออกไปแล้ว
สมยกเร็วจังเลยฟุบโอ้โหตัวใหญ่ โอ้ตัวอะไรเมื่อกี้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำบุญมานี่นี่วิ่งมานี่นี่ โอ้โหโดด ปลาอะไรไม่รู้ ปลาขาวเหรอ อันนี้ปลาขาวรอดูปลาขาวนะครับโอ้โหช็อตเด็ดโอ้สมมันหลุดออกจาก มานี่แหละอยู่นี่แหละนี่ อ่าละครับรอดูแหนะครับนี่รอเอาปลาขาวมีปลาขาวโดดมาตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ ขาวปลาขาวอยู่นี่แหละนี่ รอดูแหนี่ ได้แน่นอนครับปลาขาว โดดมาทางนี้ ฟ้าวเอาละโดนแน่ปลาขาว โดนแน่ครับโดนแน่ น่าจะโดนอยู่นะนะบุญโดนมั้ง ไอ้ขาวอ่ะ เอาน่าจะยกอ่ะ โอ้โหโดนไหมครับนั่นโอ้โห โดนฮะโดนโอ้ รอดูครับเผื่อได้มีไอ้ขาวครับตัวนี้ เนี่ยโดนไอ้ขาวป่ะฮะนะบุญน่ะ หนักอึ้งอ่ะเมื่อกี้มันเป็น เหมือนโดนนะผมว่า ลากขึ้นมาเลยฮะ โอ้โหนะฮะเต็มแหเลยนะครับนี่ ไอ้ขาวมาด้วยแน่ๆเลย ลุ้นครับลุ้นลุ้น ลุ้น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 โอ้จริงๆด้วยครับจริงๆด้วย ไอ้ขาวโอ้โหจับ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 โอ้โห อยู่ไหมฮะอยู่ไหม อยู่ไหม เอามันออกไปทางรถ ทางนี้ นี่ไหม โอ้โห ยกช่วยหน่อยครับโอ้โหนี่ฮะนี่ ผมว่าแล้วมันต้องเข้าแห เอาละนะครับเรียบร้อย มาได้ไงโอ้นี่ฮะนี่ดูครับนี่ ทีเดียวนะครับนี่ทีเดียวเลยอือหือ โอ้โห คุณบุญสมโอ้โห เต็มเลยฮะนั่น เดี๋ยวรอดูของลูกชายนะครับ <laughs>
มันต้องหวานเฉลี่ยไหม ปลาอยู่ นี่ก็มาใต้ดูกับเขาเนี่ยมันเบานี่ไม่เป็นอะไรหรอก
โอ้โห มาเต็มเลยครับ <laughs> มาเต็มเลย ดูนะครับฝีมือคุณศรีนันท์นะครับทอดแห อืม ไม่ธรรมดา แรกอันดับแรกดูก่อนว่ามันจะกลางหรือไม่กลาง
ความสาย
ดูนะครับ โอ้โห เต็มเต็มครับงานนี้ โอ้โห
ไอ้นั่นนั่นข้างตะหลิงอะมันจะออกไปว่าโน่นโน่นโน่นมันข้างหน้าหมด โอ้น่ะ เอาเอา
เอาละงานนี้โอ้โหเต็มแหครับ
ออกแหออก
ทีเดียวพอเลยครับ
แล้วไม่
โอ้โห
แล้วไม่เอาอะไร
ก็นี่ไงถังนี่ไง โอ้โห เต็มครับรอดูนะครับนัดดูให้หน่อยว่ามัน <laughs> มันมันเข้าเฟรมว่ะ
ปลาถ้าดูออกหมด
เออ เข้าอยู่ เข้าอยู่ใช่ไหมโอเคโอ้โหมีตัวใหญ่ครับมีตัวใหญ่มีตัวใหญ่มีไซส์ครับดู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 นะครับมีไซส์นะครับดูดูดู โอ้โห มีไซส์นะครับมีไซส์ โอ้โห มีไซส์มันดึงมันดึงนะครับมันดึงนะครับ มีไซส์มีไซส์
มันเห็นไหมข้างตะลิง
นี่ขึ้นนะครับ อือต้องมีไซส์แน่นอนครับ มีไซส์นะครับเราไม่ได้สร้างสถานการณ์นะครับมีไซส์จริงๆนะครับ โอ้โห
ดูนะมีพักขยงหนังเปล่า
โอ้โหจริงๆนะครับมีไซส์ มีไซส์ครับมีไซส์ จริงนะครับมีไซส์ มีไฟครับมีไฟ นี่ฮะนี่ครับ พอแทงเลย โอ้ยตะเพียนตัวใหญ่หลุดไปโอ้โห ไม่เป็นไรตะเพียนอยู่แต่ขาวอยู่
เอามากันแดง
นี่ครับนี่ครับ โอ้โห
เอาเอา
หว่านแหครั้งแรกนะครับในรอบ ในรอบสิบปีเลยนะครับนี่ ดูครับ ดูครับดูดูนี่ โอ้โห โอ้โห ลงไอ้ขาวชัดๆเลยนะครับนี่ นี่ นี่
เฮ้ยใส่แต่
นี่ครับนี่ ดูครับดูดู
อยู่นะ
โอ้โห
เราเดินไปเงี้ยมันก็
มาดูหน่อยว่ามันเข้าเฟรมไหม ดูครับนี่ดูดูไอ้เขาใหญ่นะครับนี่ โอ้โห อยากจำเลยครับ
มันดูลาย
โอ้
เขาเอาถุงที่แถวใหญ่
ตายตายตาย ตะเพียนก็ตัวใหญ่นะครับนี่
ตาย
ปรากฏครับปรากฏ ปรากฏปรากฏปรากฏ
ไหนแล้วตัวใหญ่ไหมแล้ว
ตัวใหญ่ยังกดไม่ได้เลย มันอยู่ในแหอยู่ เพียนครับตะเพียนนี่โอ้โหฝีมือล้วนๆครับ แก้ว
อ้าวมีกล้องถ่ายด้วย ตัวใหญ่เนาะ
เออค่อยลงไปยืนเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคครับนี่ ของแท้ครับของแท้ครับนี่ แมตช์ส่งท้ายครับแมตช์ส่งท้าย รอดูนะครับรอชม นะครับรอนะครับแมตช์สุดท้ายนะครับกลางหรือไม่กลางรอลุ้นนะครับ รอลุ้นนะครับรอลุ้นรอลุ้น เย็น ว้าว เต็มเต็มครับงานนี้ โอ้โห ไม่รอดครับ โอ้โหมีโดดออกมาด้วยครับ โอ้โห มีใหญ่ครับมีไซส์ครับมีไซส์มีไซส์ โอ้โห มีไซส์ครับมีไซส์ ไซส์แน่นอนครับมีไซส์แน่นอน มีไซส์ โอ้ยมีตัวใหญ่ครับ มีมีครับมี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  มีไซส์ครับมีไซส์ อือ มีนะครับมี มีสิไม่มีได้ไงล่ะดูดิ โอ้โหเต็มแหครับเต็มแห เต็มครับเต็ม โอ้โหยกไม่ขึ้นครับยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นดูครับดูดู ดูครับดูโอ้โห ดูครับนี่ มันยาก ดูครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห ดูครับไม่อยากจะคุยนะครับนี่สองตัวเน้นๆนี่ก็โอ้โหแล้ว ดู นี่ครับ
เสียใจ
เพียนใหญ่นะครับนี่โอ้โหไซโลครับไซโลครับนี่ ดูครับดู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 อือ แก้ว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  นี่ โอ้โห ว้าย ตายกูตาย อีกสักทีหนึ่งดิ พูดเหรอ เหรอ นี่ฮะ เดี๋ยวเอามาเลยทำไม นี่ครับ โอ้โหไซส์ใหญ่มากครับนี่ เขียนใหญ่ครับนี่โอ้โห เออหมานมากเลยครับครั้งเดียวนี่ทีเดียวนี่ ยัง ยังปลดไม่หมดแล้วครับนี่ นี่ฮะ ตะเพียนโคตรตะเพียนนะฮะนี่ นี่ฮะ ตัวใหญ่เลย ฟิว นี่ฮะปลาดูนี่ฮะนี่เพียบเลยฮะนี่ ปึ๊บปึ๊บ เพียบเลยครับเพียบเลยโอ้โห นี่ครับคลองเล็กๆนะครับ นี่ กำลังปลดปลาอยู่นะครับกั้นตรงนี้นะครับ คุณป้ากั้นตรงนี้แล้วก็ก็เอา เอา เอากิ่งไม้ขึ้นแล้วก็ทอดแหแล้วก็ยกยอ ยกยอมีสองปากสามปากนะครับ นี่ฮะก็เป็นยกยอ ยกยอไปด้วยแล้วก็ทอดแหไปด้วยนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ฮะไม่คิดว่าจะมีปลาใหญ่มีตะเพียนใหญ่แล้วก็มี ปลาขาวที่เห็นมีสองตัวเดี๋ยวค่อยดูผลงานเดี๋ยวค่อยดูผลงานนะครับตอนปิดจ็อบ นะครับประมาณนี้นะฮะโอ้โหแกมเลยครับแก้วมาก